โดนร้านข้างๆกินแบบนี้ไม่ได้นะคะ น้องต้องสู้นะคะ
เดี๋ยวสู้ครับสู้แน่
เดี๋ยวต้องสู้นะคะ เราต้องตะโกนว่าอะไร
ได้ เอ่อ
คงความ authentic ไว้นะคะ ถ้าใครกินไม่เผ็ดก็ไปฝึกกินเผ็ดแล้วค่อยกลับมากินใหม่ปีหน้า
เป็นนักสู้คนไทยคนแรกในรายการ UFC ค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาออกอะไรในงานไทยเฟสไหมคะ
ตอนนี้หนูมาช่วยพี่เขาทำช่วยตักข้าวอะค่ะ ที่ร้านซอยลาว
เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการนวดคอบ่าไหล่นะคะ
โอ้ยชอบมากเลยคอนเทนต์แบบเนี้ยเจ็บค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้ ต้องขอไหว้สวยนิดนึง เพราะว่าเราอยู่กันที่งาน Thai Festival ในแวนคูเวอร์ค่ะ เป็นงานเทศกาลไทยนะคะ ครั้งแรกหลังจากที่โดนผลกระทบจากทางโควิดมาเลยนะคะ งานนี้นะคะเพื่อนๆแต่ละบูธนะคะ จัดเต็มกันมากวันนี้มาอยากพาเพื่อนๆไปดูกันหลายๆบูธเลย ก่อนอื่นนะคะ ขอพาไปดูบูธตัวเองก่อน เพราะว่าเราก็มีบูธของเรานะคะ Let's go ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอมา Open House นะคะ อยู่ที่ใจกลางเมืองแวนคูเวอร์ที่ Vancouver Art Gallery นะคะ เรามี Open House กันนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ คนไหนนะที่เข้ามา sign up กับไมค์ก็จะมีตัว Gift Basket นี้ให้นะคะ Gift Basket เนี่ยรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็จะขอลงเป็น อีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยก็จะได้เข้ามาดูกันว่าเทรนด์ของการซื้อบ้านที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 1977 นะคะ เป็นมาอย่างไรนะคะ มีกราฟการขึ้นขนาดไหน มีการลงขนาดไหนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีหรือเปล่าสำหรับการซื้อหรือการขายนะคะ นี่นะคะไมค์ก็จะมี Fall Home Show มาแจกนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในทุก season นะคะสำหรับคนที่มีบ้าน ก็จะเป็นเทศกาลที่คนที่มีบ้านน่าจะไปเนาะเพราะว่ามันจะรวมทุกอย่างเลยอารมณ์แบบโครงการบ้านและสวนของเมืองไทยนะคะไมค์ก็มีบัตรมาแจกกัน แล้วก็นี่เลยค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากเป็นถุงผ้า Mildhomes นะคะ เป็นของเราเองก็อยากให้เพื่อนๆได้นำถุงผ้านี้ไปใช้ช้อปปิ้งนะคะ grocery store กันนะคะ ป่ะวันนี้เราไปดูกันว่าร้านไหนมีอะไรกันบ้าง น่ากินหรือเปล่า ธุรกิจไทยมีอะไรบ้าง ไปค่ะ let's go ขอมาต่อแถวร้านนี้ก่อนเลย เพราะว่าสามีนะคะ เล็งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs> เขาบอกว่านั่งตรงข้ามกันแล้วโอ้โหคนเยอะมากแล้วก็อาหารน่ากินมาก วันนี้เราเลยมารีบต่อไว้ก่อนเลยเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวเที่ยงนี่คนเยอะแน่นอนค่ะ พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ วันนี้ยังเพิ่งมีไก่อย่างเดียว แต่ว่าอาหารกำลังทยอยออกมาค่ะ
ว้าว ค่ะเมื่อวานเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ยุ่งมากโซเอาทุกอย่าง
ปกติมีร้านอยู่ไหมคะ
ไม่มีร้านค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะมี
อ๋อ
เพิ่งเริ่มมาลองทำก่อนค่ะใช่
โอเคค่ะอ๋อแนะนำอะไรที่แนะนำ
อะไรอร่อยอร่อยทุกอย่าง
อะไรที่แนะนำ
<laughs> อร่อยก็คือหมูแดดเดียวอร่อยค่ะหมูแดดเดียวกับข้าวเหนียวใช่ไหมมากใช่
หมูแดดเดียวอร่อย โอเคโอ้ว้าว แล้วนี่ ขอแอบกระซิบนิดนึงจะไปเปิดร้านแถวไหนคะเนี่ย
เปิดร้านแถวไหนคะ Everywhere we going everywhere เดี๋ยวจะแบบว่าพูดอะไรแล้วออกคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
Everywhere โอเคโอเคขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ นี่ได้บัตรคิวมาแล้ว เราเป็นเบอร์ที่ 19 ไป เดี๋ยวเรากลับมารับของกินกัน ตอนนี้เราไปสัมภาษณ์คนอื่นกันก่อน นี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
กะเพราค่ะกะเพราไก่กะเพราหมูสวัสดีค่ะ
มามามาสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ใส่หมวกอะไรคะเนี่ย
หมวกพีคค่ะ เป็น marketing เหมือนแมวอันนี้
อันไหนวันนี้ว่าขายอะไรกัน
ขายกะเพราค่ะ มีกะเพราหมูแล้วก็กะเพราไก่ แล้วก็มีไข่ดาว เมื่อวานคือ
อ่ะ
sold out คือแบบ beyond expectation มาก
โอ้โห ขายดิบขายดีนะคะ ฝรั่งว่าไงบ้าง
บางคนก็บอกว่าเผ็ดไปนะคะ แต่ว่าพยายามทำให้เหมือนแบบเป็นรสที่แบบทุกคนกินได้แต่แบบ authentic ก็เลยใช่
อ่าฮะ ใช่ใช่เราต้องคงความ authentic ไว้นะคะ ถ้าใครกินไม่เผ็ดก็ไปฝึกกินเผ็ดแล้วค่อยกลับมากินใหม่ปีหน้า เนาะโอเควันนี้ขอให้ขายดีมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ มีแต่คนชมดีใจมาก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างวันนี้ เตรียมงานมานานไหมคะ
ก็เตรียมมา2-3 วันนะ เพราะว่าข้าวขาหมูเราอะต้องแบบตุ๋นข้ามวันข้ามคืน ก็ดีใจนะที่ว่าน้องๆเขาได้มาจัดงานตรงนี้ เพราะว่าเราห่างหายมานานตั้งแต่ก่อนโควิดใช่ไหมคะ แล้วก็มันเป็นการประชาสัมพันธ์ชุมชนของคนไทย ให้เขาได้รู้จักได้เออ Thailand come back เย้
ตอนนี้ที่ร้านถ้าเพื่อนๆตามไปทานเนี่ย ต้องไปทานอะไรที่ร้านป้าตุ่นร้านธิดาไทย
ก็ส้มตำปูปลาร้าราดหน้าสุกี้แห้ง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออได้ข่าวว่าเย็นตาโฟร้านนี้ก็อร่อย
โอ้ก็ได้ค่ะ อันนี้สั่งปกติป้าจะทำเฉพาะคนไทย ให้คนไทยเป็นพิเศษ
โอเค
คือถ้าไปแล้ว request ได้เลย
โอเค เลิศขอบคุณค่ะป้าตุ่นค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ผอ DIPP นะคะ
โอเค
วันนี้ผอขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งโอเคค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้งาน
ได้ได้ค่ะ ก็คืออย่างนี้ค่ะก็ดีใจนะที่ได้เห็น มีงานไทย festival เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ หลังจากที่โควิดเนาะไม่ได้มี แล้วก็เป็นเอกชนจัด ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันนะ แล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยมารวมกันได้ในณวันนี้
ใช่
แล้วก็มีอาหาร มีของรับประทาน มีของอะไรหลากหลายให้มาเยี่ยมชมมาดูอะนะคะ แล้วก็มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ลองไปเดินดูแล้ว น่าสนใจมากๆ
ใช่
มีหลายบูธอยู่นะคะค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ยุ่งยุ่งเหมือนเดิม ไปที่ไหนก็ยุ่งค่ะ บูธนี้นะคะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วง Mango Sticky Rice พี่ซินดี้ขอสัมภาษณ์1วิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
1 นาทีแล้วกัน <laughs> เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะยุ่งเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะเพิ่งจัดบูธเสร็จยุ่งค่ะ ไม่คิดว่าคนจะชอบข้าวเหนียวมะม่วง
ค่ะ โอ้ไม่คิดเหรอคะ หนูว่าคิดแล้วนะคะ
ค่ะ
มะม่วงนี่เตรียมมากี่วันคะ
มะม่วงนี่เตรียมไว้2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์นะคะ
อันนี้มะม่วงมาจากบราซิลนะคะเพราะว่าที่นี่มะม่วงเอา
อ๋อ
off season เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แต่เรายังได้อยู่นะ
อันนี้คือนิดนึงนิดนึง
แล้วข้าวหนมข้าวเหนียวเป็นยังไงเตรียมมากี่ เยอะไหมคะ
วันนี้กะว่าเตรียมมาแค่4 โมงครึ่งก็กลับแล้วต้องไปต่อที่ night
ครึ่ง4 โมงครึ่ง
แล้วจะกลับไปต่อ night market ไง
จะไป night market ต่อเขามีบูธที่ night market ด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจอยากตามไปทานนะคะ ได้ถึงเดือนตุลาคมเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ โอเค ขอให้ขายดีๆนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างมาถามแป๊บเดียวถามแป๊บเดียว เป็นไงเป็นไง วันนี้เตรียมอะไรมาขายบ้าง
วันนี้จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อครับมีไส้กุยช่ายแล้วก็ข้าวโพดกับเผือกครับ
อ่ะ
ก็ครับผม
โดนร้านข้างๆกินแบบนี้ไม่ได้นะคะ น้องต้องสู้นะคะ
เดี๋ยวสู้ครับสู้แน่
เดี๋ยวต้องสู้นะคะ เราต้องตะโกนว่าอะไร
ได้
อย่าคิดนานอย่าคิดนาน
คิดไม่ออก
ดูเลยวันนี้มีไส้อะไรบ้าง
ได้
มีไส้ข้าวโพดค่ะ แล้วก็ chive แล้วก็ไส้เผือกค่ะ
โอเค โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ขออนุญาตหยิบให้เพื่อนๆดู
ได้ค่ะ
นี่ โอ้ นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่จะมาพันทบไปทบมาแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ต้องใช้ประสบการณ์ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อแพงค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อวานนวดกันแบบมือหลุดเลยมะ
เมื่อวานใช่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ 11 โมงยันวินาทีสุดท้ายเลยทุ่มหนึ่งก็คือลูกค้าเข้าตลอด แล้วด้วยความที่เรามีหมอนวดทั้งหมด 5 คนก็ manage เวลาได้ค่ะ
โอ้เก่งที่สุดเลยอะแล้วปกตินี่คุณแพงอยู่ที่สาขาไหนคะ
อยู่ West Vancouver ค่ะ
เวสแวนเห็นเขาบอกว่าร้านนี้มีหลายสาขามากมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
มีทั้งหมด 7 สาขาทั่วแวนคูเวอร์ค่ะ
แล้วนะคะโอ้โหแล้ววันนี้พี่เขาจะมี sample ให้เราด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขานวดแบบนี้เขานวดกันยังไง
เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการนวดคอบ่าไหล่นะคะ
โอ้โหชอบมากเลยคอนเทนต์แบบเนี้ย
ช่วยเรื่อง relaxation แล้วก็คลายความเหนื่อยล้านะคะ
ลุกไม่หยุดเลยค่ะทำไมยังขนลุกอยู่เลยคะเนี่ย
ท่าสวย
โอ้โหเจ็บค่ะ เดี๋ยวมันจะคลายลงใช่ไหมคะโอเคอู้ขอบคุณมากเลยนะคะโอ้โหมือหนักมากเลยอ่ะหมายความว่ามือแรงดีมากเลยนะคะ อึจะอึจะอึจะไม่นี่ขนาดนั่งแบบนี้นะคะยังรู้สึกว่า ได้ผ่อนคลายนะคะแต่ถ้าไปที่ร้านแล้วได้นอนนี่จะสบายขนาดไหน ไป โอ้ยเขามีมาขายของด้วยเพื่อนๆ โอ้โหยาดมก็มาสวัสดีค่ะพี่กบเป็นยังไงบ้าง
เลยค่ะ
โอ้โหนี่ ลูกประคบก็มาลูกประครบก็มาเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานขายดีไหม
เมื่อวานโอเคไม่ใช่ร้านพี่นะคะพี่ช่วยเพื่อนขาย
เอาตาย ไว้ตายแล้วแม่ค้าไม่อันนี้
แม่ค้ายังไปหาของกินอยู่นะคะ
ไม่ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอเคโอเค
ขอถามหน่อยเป็นไงรู้สึกยังไงกับงานไทยปีนี้บ้าง
โอเคเลยค่ะ พี่รู้สึกว่าแบบคนไทยอยากมางานนี้แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้กินของอร่อยที่อยากกิน
อืม
แล้วมันได้เจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลย
จริงอ่ะอันนี้เพื่อนเนี่ยของจริงเลยเราเจอคนไทยที่แบบ
เออใช่ใช่
โอ้โห หลั่งไหลกันมาทุกคนเลยนะ
บางคนเราไม่เคยเจอเป็นปีๆเลยเราก็เจองานเนี้ย
ใช่จริงจริงโอ้ดีมากเลยค่ะแล้ววันนี้มาช่วยเพื่อนขายอะไรบ้างคะเนี่ย
เนาะ เออ ใช่ขายทุกอย่างเลยค่ะน้ำปลาร้าผ้าถุงมีทุกอย่างครบหมดเลย
โอ้ยดีจังเลยค่ะขอให้ขายดีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หาพี่บัวอยู่ค่ะพี่บัวอยู่ไหนคะ
นู้นเลยค่ะฝั่ง
อ้าว
13มั้งไปฝั่ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาไส้อั่วกัน ไส้อั่วอยู่ไหนนะ หาไส้อั่วมาเจอ ไส้อั่ว โอ้ยมีขนมปังสังขยาด้วย เป็นยังไงบ้างคะงานไทยปีนี้
โอ้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่างานจะครื้นเครงขนาดนี้นะคะ แล้วก็ร้านเรานะคะ มีความแบบว่าเปิดมาปุ๊บยังตั้งร้านไม่เสร็จลูกค้าแบบสั่งเลยได้ไหม
ปกติมีร้านไหมคะ
จริงๆไม่มีอะค่ะ รวมกลุ่มกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีเชฟ แล้วก็มีคนที่ทำขนมอยู่แล้วด้วย ทดลองสูตรเขารู้สูตรแล้วแบบรสชาติตัวไส้ของเขาอะอร่อยเฉพาะมากๆแบบไทยจ๋าเลย
โอเค ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้งี้ต้องรีบมีร้านแล้วนะ นี่ค่ะมายเป็น real estate agent อยู่ที่นี่นะคะสนใจจะเปิดร้านยังไงถามมายได้เลยค่ะโอเคค่ะ
โอ้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ก็มาทาน
ไหนขอทำให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
เดี๋ยวก็อยากให้มาทานกันเยอะๆค่ะ ตรงนี้จะมีไส้ตรงนี้ค่ะ ชาไทย ไส้ใบเตย แล้วก็ไส้คัสตาร์ดค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีขนมปังสังขยา แล้วก็มีวุ้นกะทิค่ะ วุ้นกะทิใบเตย
น่าทานมากเลยอ่ะ
ก็จะมีน้องเป็ดน่ารักน่ารักอยู่ด้านบนด้วย
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ ดูแบบตั้งใจทำมากเลยนะคะ เอาอย่างละหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เนาะ อุ้ยเราว่าคอหมูย่างเราน่าจะได้แล้วนะ <laughs> อาจจะเย็นแล้วด้วย เพราะว่ามันนานมากแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้เรียบร้อยแล้ว รวดเร็วทันใจมาเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน เฮ้ยยังไม่จ่ายตังค์อุ้ยตายแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วอ๋อขอบคุณอ๋อแต่ข้างบนเหรออุ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้กันได้แล้วเหรอเนี่ย
แต่ข้างบนค่ะ ใช่
โอ้ไว้สมัยตอนที่เรายังขายก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> เคยมาขายก๋วยเตี๋ยวเรือปีหนึ่งนะโอ้โหต้องใช้แคช เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยค่ะเพื่อนๆถือมือถือใบเดียวสามารถ ซื้อได้ทุกร้าน ไป ฮัลโหล มาเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างมา นี่คนเริ่มมากันแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิมีความคึกคัก เกิดขึ้นแบบค่อยๆมาค่อยๆมา ดีจังเลยนะคะตอนนี้เราต้องรีบไปซื้อของกินตุนไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวหมด มาแล้วค่ะเบอร์19ค่ะ ขอบคุณนะคะ ใช่แล้ว ขอบคุณนะคะ ไป เราไปนั่งทานกันนะคะ นี้ไส้ชาไทยนะ อร่อย อร่อยเลยอ่ะอยากให้คนอื่นกินด้วยอ่ะ มีความ homemade เนาะใช่ไหมแต่ว่าเราดีใจมากเลยที่เห็นอะไรแบบนี้ในแวนคูเวอร์นะเราอยู่มานานแล้วอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีอ่ะ อันนี้ก็ใช้ได้ ไส้คัสตาร์ดนะชิม เขาพูดถูกแป้งเขาดีเลยไส้เขาก็ดีด้วยร้านนี้ผ่าน จ้ะสวัสดีค่ะ อายะโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโลมาลูกบุญมีนะคะ เป็นนักสู้คนไทยคนแรกในรายการ UFC ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นนักสู้ของ UFC เป็นคนไทยคนแรกค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาออกอะไรในงานไทยเฟสไหมคะ
ตอนนี้หนูมาช่วยพี่เขาทำช่วยตักข้าวอะค่ะ ที่ร้านซอยรามเนี่ยค่ะ
นึกว่ามาออก
ไม่ค่ะไม่ค่ะ หนูแค่มาซ้อมแล้วก็พอดีอยู่กับพี่แล้วก็อยากมางานนี้ค่ะ
โอ้ปีหน้าไม่ได้แล้วนะ ปีหน้าต้องโชว์แล้วนะ โอ้โห ไม่ได้นะ เรามายืนตักไส้อั่วไม่ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มางานไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกนี่คือมาครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็โอ้โหอาหารเยอะมากเลยค่ะ คิดถึงประเทศไทยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ฝากผลงานค่ะ
ตอนนี้หนูน่าจะได้ชกอีกทีในปีหน้าค่ะ ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเลยค่ะ นักมวยก็มานะคะ งานนี้โหเอาจริงๆ นี่เรากำลังหาไส้อั่วอยู่นะหาไม่เจอนะ พี่บัวไปกลับบ้าน What do you think about the Thai festival?
Oh, it's so much fun. Beautiful day for it, and the food smells amazing, and the dancing looks lovely, and the costumes are fantastic.
What did you try today?
I tried the mango sticky rice. It was fantastic. Super good.
It was really good, very sweet. It was definitely worth the line and worth the wait, and I really enjoyed it.
Is it the first time that you try mango sticky rice?
It is the first time, and I would hope to have it again sometime.
Sweet pink milk.
The sweet pink milk? How was it?
It was really good. Sweet, yummy.
Yeah. Thank you. เป็นยังไงบ้างคะ อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างคะ
มีส้มตำปูปลาร้าข้าวขาหมู เสือร้องไห้ แล้วก็ปลาหมึกย่าง
โอ้โห
ข้าวกะเพรากับส้มตำข้าวหมูกรอบค่ะ
เคฟครับนูเทลล่ากล้วยแล้วก็ฝอยทองครับ
ข้าวหมูย่างค่ะ
ข้าวหมูย่างหรือข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู ผัวคิดอยู่ว่าอยากกินคอหมูย่าง
เฮ้ยจริงๆเราได้นะ เหมือนเวลาเรากินสลัดแล้วแบบว่าคิดว่ากำลังกินข้าวขาหมู
มากันแค่สองคนแต่ว่าแบบอยากกินทุกอย่างเลยไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก เผ็ดมาก แซ่บมาก อันนี้คือแบบว่ามากินเมื่อวานแล้วก็กลับมากินวนซ้ำเพราะว่าอร่อยมาก
หายคิดถึงเมืองไทยไหมคะ
หายค่ะ <laughs> Homesick มากเลยตอนนี้ทำให้หายคิดถึงบ้าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เหมือนเป็นงานรวมแฟนคลับนะ รู้สึกดีมากๆเลยที่แบบขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แล้วก็แบบคนเห็นแล้วจำเราได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย ที่เข้ามาทักทายกัน เป็นไงคะสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์หน่อยวันนี้งาน Thai Festival เป็นไงบ้างคะ
โอ้ปลื้มใจมากๆ เพราะว่าบูธเยอะมาก คนสนใจเยอะมากเลยค่ะ
งาน Thai Fest ปีนี้ถือว่าดีใจแล้วก็แบบว่าภูมิใจสุดๆกับชุมชนคนไทยเนาะเราทำงานได้แบบได้ดีอะค่ะ มันเป็นความร่วมมือของทุกภาคฝ่ายจริงๆนะคะ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นค่ะ
สำหรับหนูเป็น Thai Fest ครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกแบบสนุกมากแล้วก็แบบดูแล้ว proud แบบว่าเห็นแบบ volunteer หรือว่าทีมงานที่เขาแบบมาเต้นมาโชว์เงี้ยแบบเก่งมากแบบดูแล้วแบบภูมิใจมาก แล้วก็นี่โชว์ค่ะ ได้ rare item เตรียมไว้ก่อนสำหรับ winter นี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ได้จากงานนี้เหมือนกัน
ประทับใจอะไรที่สุดคะปีนี้
ตั้งใจมารอดูโขน
เมื่อวานมาครั้งหนึ่งแต่ไม่ทันดูโขน แต่เห็นเรามีจัดทั้ง perform หลายอย่าง ทั้งดนตรี ทั้งมีมวยไทยด้วยเมื่อวาน สิ่งที่ดีๆของเมืองไทยมาโชว์ให้และเป็นคนต่างประเทศอยากไปเมืองไทยแน่นอน
ประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
คือปีนี้แบบคนเยอะมากค่ะ ต้อนรับดีมาก
วันนี้มารำไทย
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
หนาวไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
แต่เพื่อประกาศความเป็นไทยของเรานะคะ เรายอมได้ค่ะ สวัสดีค่ะหมอวิโอ้โห
โชคดีเนาะเมื่อวานนี้นะคะ
เราเป็นผู้โชคดี
นะคะ PRP คลินิกนะคะ
โอ้ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวจะรีบไปทำหน้าเลยค่ะ เพื่อเพื่อนๆใน YouTube จะได้เห็นหน้าสวยๆของเรานะคะ
ก็จะสวยยิ่งๆขึ้นไป
ค่ะเป็นไงบ้างคะงาน Thai Fest ปีนี้
โอ้โห อบอุ่นมาก แล้วก็คึกคักมาก ไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะขนาดนี้เนาะ เออ คนเยอะมากๆ แล้วก็มีอะไรหลากหลายมากเนาะ ทั้งของกินการแสดง แล้วก็กิจกรรมเยอะแยะ มีให้ร่วมสนุกเนาะ แล้วเราก็เห็นความสามัคคีเนาะของคนไทยเนาะ น่ารักมากเลย ก็ happy มากค่ะ ปีนี้ อยากให้จัดทุกปีเนาะ
น่าจะได้ทุกปีแล้วนะ
เนาะแบบนี้เนาะ
แบบ ผลตอบรับดีขนาดนี้นะคะ ใครๆก็อยากมาเนาะโหแล้วยิ่งมีคลินิกของคนไทยแล้วด้วยนะ แบบ มันต้องเป๊ะค่ะเพื่อน
ไม่สวยไม่ได้นะ จะไปน้อยหน้าชาติอื่นไม่ได้ชาติไทยเนาะไม่ได้ต้องมาจ้ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านปืน เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ มีความรู้สึกยังไงกับ Thai Festival ปีนี้
ดีใจและภูมิใจกับชุมชนไทยในนครแวนคูเวอร์มากเลยครับ ที่ร่วมมือร่วมแรงใจกันจัดงานขึ้นมาวันนี้คนเยอะแยะเลยหลายร้านเลยผมเพิ่งมาก็ยังได้ดูไม่ครบครับ
มีอะไรที่ท่านปืนอยากฝากถึงคนไทยที่นี่บ้างไหมคะ
ง่ายๆก่อนเลยครับ ฝากกดไลค์กด subscribe Facebook Page ของสถานกงสุลใหญ่นะนครแวนคูเวอร์นะครับ ที่นั่นเรามีข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนไทยเนี่ยเราก็จะประกาศให้ทราบเป็นระยะระยะ รวมถึงปีหน้าเนี่ยสมมุติว่าเรามีลงประชามตินอกอาณาจักรเนี่ยเราก็จะประกาศข่าวสารอะไร หรือว่าพี่น้องคนไทยที่มาแล้วก็อยู่ในเขตเราแต่ว่าอยู่ไกลๆเช่นอยู่อัลเบอร์ตา เอ็ดมันตันคาลการีเนี่ยก็รอฟังเพราะว่าเราก็ไปเยี่ยมเยียนชุมชนที่นั่นเป็นระยะระยะไปช่วยเขา ทำหนังสือเดินทางนะครับไม่ต้องเดินทางเข้ามาเสียเวลาเดินทางเข้ามาที่นี่ครับ
ดีค่ะ ดีมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ งานนี้นะคะได้เจอคนไทยเยอะมากๆเลย แล้วก็โอ้โหร้านอาหารนะคะ ก็มาเต็มสุดๆเลยนะคะ งานนี้โอ้โหคนไทยมารวมตัวกันมีความสามัคคีกันอย่างมากเลยนะคะทำให้งานนี้ออกมาได้ดีจริง ๆนะคะ แล้วเราก็ยังได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยของเราอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยนะคะ การแสดงไทยนะคะ แล้วก็อย่างที่สำคัญเลยก็คือเรื่องอาหารไทยของเรานะคะ ที่อร่อยไม่แพ้ชาติใด ๆ ในโลกเลยค่ะ ยังไงนะคะไมค์ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามมาถึงณวันนี้นะคะไมค์มี เพื่อนๆหลาย ๆ คนเลยนะคะ มางานนี้แล้วก็มาสวัสดีนะคะ มา say hi ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ไมค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเฮ้ยลมแรง
อยากเห็นคนไทยโชว์แวนคูเวอร์ว่าเวลาเราเต้นเก่งๆกันแล้วเราบ้าขนาดไหนนะฮะ เชิญค่ะ